ทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU นะครับร่วมกับกะเหรี่ยง KNDO นำกำลังปิดล้อมแล้วก็โจมตีทหารเมียนมาบริเวณฐานทีกะเปอร์อำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาครับจุดนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับนอกจากกำลังภาคพื้นดินแล้วยังนำโดรนบินเข้าไปทิ้งระเบิดซึ่งทหารเมียนมายิงตอบโต้ด้วยปืนค120พร้อมขอกำลังเสริมจากกองทัพอากาศเมียนมาครับใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดเป็นระยะจุดนี้อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับทำให้เสียงระเบิดนั้นดังมาถึงฝั่งไทยครับล่าสุดมีการสู้รบต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับก่อนหน้านี้ผู้นำกะเหรี่ยง KNU ประกาศครับจะยึดค่ายและฐานของทหารเมียนมาบริเวณชายแดนที่ติดกับไทยด้านจังหวัดตากทั้งหมดนะครับแล้วก็ขับไล่ทหารเมียนมาออกจากพื้นที่ครับ
สถานการณ์ความรุนแรงที่ยังคงไม่มีทีท่าจะสงบลงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเร่งรายงานแผนการเผชิญเหตุถ้าสถานการณ์การสู้รบรุนแรงและกระทบกับประชาชนทั้งการอพยพชาวบ้านการดูแลความปลอดภัยการรับมือกับผู้หนีภัยข้ามมายังฝั่งไทยพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรระบุว่าการสู้รบชายแดนมีแนวโน้มรุนแรงการเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอำเภอพบพระจังหวัดตากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจึงต้องซักซ้อมสร้างความเข้าใจร่วมกัน
ร่วมกันวิเคราะห์แนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ รองรับผู้หนีภัย ความไม่สงบชาวเมียนมาก็ดี หรือแม้กระทั่งมีกำลัง ฝ่ายนู้นก็ดีมาแบบ ติดอาวุธ หรือไม่ติดอาวุธก็ดี นะครับ ก็แยกเคสแยกอะไรต่างๆ แล้วก็ จำแนกวิธีการปฏิบัติในพื้นที่ต่างๆ เรียนว่าเรามีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน แล้วก็ได้เอามาทบทวนกัน
ส่วนชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพันเอกตุเรงผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองกำลังปาโอบอกว่าขณะนี้ทหารเมียนมาได้บังคับประชาชนชาวปาโอและไทยใหญ่กว่า 6,000 คนในจังหวัดสีแซงพื้นที่เขตรัฐฉานด้านทิศตะวันออกของเมืองลอยก่อรัฐคาเรนีครับบังคับให้ออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งมองว่าการกระทำดังกล่าวละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนครับและก่อนหน้านี้ทหารเมียนมาได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านนะครับโจมตีด้วยอาวุธหนักมีบ้านเรือนประชาชนถูกทำลายและวางเพลิงจำนวนมากครับ